คำเตือนคลิปวีดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายพฤติกรรมความรุนแรงอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพยาเสพติด
ปาดลูกมันเหรอ แม่มันอยู่ไสเหรอ ตัวยังซ้ำนี่ ตัวนั้นน่ะ พอได้ มีไซส์สวยๆครับปลากดเหลือง
เซียนโอ๋โอเกะ
ตัว ไปเสร็จแล้ว ถ้าเบิ้งครับ ว่าสิหมานบ่ ไป โดน จะซองตาดิเหรอ นี่อุ้ยปลาขึ้นจักหน่อยแต่ ฮะ โคตรเล็กครับตัว โคตรเล็ก เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผม ตัวแรกแหกหมานเอาไว้ก่อน พันเหยื่อนะครับผม พันเหยื่อเข้าจะพันไม่ได้สายมันนะครับ นี่ พันแล้วรูดลงครับ มันก็จะหอมนิดนึงนะ ไป ถ้าเบิ้งครับถ้าเบิ้งตัวต่อไปถ้ารุ่นตัวต่อไป ยาก ใจงามๆ นี่ นี่ครับ เอ๊ะ สวยๆ ให้งามครับผม ตัวใหญ่ๆ ไป เอาเงี้ยก็ ไป เลย ปลากดอีหยังนี่ ลูกมันคือหลายเด้อ ปลาลูกมันจ้ะ ปลา ตัวที่สามแล้วตัวที่สี่แล้ว ตัวน้อยใช่ปะ อุตส่าห์ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งอุตส่าห์ดีใจเบิด
หลุดหลายรอบไหม
หลุดหลายอยู่ แต่ว่ามันก็มันบ่ค่อยใหญ่แม่นตัวมันใหญ่ของ ใส่เหยื่อน้อยๆก็ได้วะ ให้บอกตัวมันหน่อยแล้วบ่ใส่เหยื่อใหญ่ นี่แล้วเราก็ลูดลงไว้มันแน่นๆ เวลามันมากินปุ๊บมันก็จะดูดปุ๊บเข้าทีเดียวเข้าปาก ทีเดียวเลย อ่ะ ลุย
มันก็ไม่เห็นหน้า
วะ นี่ เห็นครับ กินลึกแต่ว่าตัวนี้ปะ กินลึกมาก ไป หมด ปันเนี้ยครับ ปันเนี้ยปันเนี้ย หอมดีบ่อยากขดมมือ ไปลุยต่อ ยังเนี่ย ทุกคนดูนะครับ ปลายังเนี่ย มันคือปลาอะไร แม่มันอยู่ใส่ปะ แม่มันอยู่ใส่เหรอ
แล้วว่าจะเอาไง
บอปล่อยมันหน่อยโพด
คำล่ำลือบอกว่าอะไรนะ
ฮะ
คำล่ำลือ
ปลาปรากฏมีทุกฝ่ายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวใหญ่มันอยู่ใส่ ก็สิ มีฟังผุนนะครับ 2-3 คนนะครับผู้เฒ่า ก็จะมีผมนี่แหละผู้เดียวพี่บ่าพี่บอก ไปลุยต่อ มาอีกแล้วครับ1ตัว โอเค ใส่หนีเนี่ยครับ ใส่หนีแค่แน่เนาะแต่ว่ามัน ตัวใหญ่แน่ ตัวยังซ้ำนี่ ตัวนั้นนะ พอได้ มีไซส์สวยๆครับปลากดเหลือง แต่ว่าได้มาหันบ่น่าจะแม่นปลากดดอก ปลาขะแยงหน่อย เหยื่อนี่ผมเฮ็ดมาใหม่นะครับแบบ บ่ค่อยเหม็นมือปานใดแต่ว่ารอบก่อนน่ะโอ้โห อยากสิตัดนิ้วทิ้งอะ แต่ว่ารอบนี้บ่ค่อยเหม็นปานใดครับ หอมหอม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เกี่ยวท้อง ปลาเกี่ยวท้องครับทุกคน เกี่ยวท้องมันมานะครับตัวนี้
ขอดูหน่อย
ตัวนี้น่าจะตัวน้อยปลาขะแยงหน่อย
ยังใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
เกี่ยวตัวครับ ว่ามันยังปักมือ เอ๊ะมาแล้ว อีกหนึ่งตัว เริ่มแล้วครับ ใช้สวยๆเลยครับตัวนี้ อะไร นี่ หนึ่งตัวครับพี่น้อง โคตรใหญ่ เองก็โดนๆตัวใหญ่แล้วก็บอกอีกแล้ว ตัวใหญ่เริ่มเข้าแล้วครับ แต่ก็บ่รู้ว่าสิเข้าฮอดจักโมง จักบ่รู้ว่าสิมีอีกจักโตตัวใหญ่ก็ได้ น่าจะบ่มีแล้วล่ะ Let's go Let's go Let's go ลุยต่อพี่น้อง ไป โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้ล่ะ มึงตัวใหญ่นี่ นี่ทุกคน ปลากด เดี๋ยว นี่ว่าถุงขยะอุ่น นี่ว่าถุงขยะอุ่น
ไหน ถุงปุ๋ย ถุงปุ๋ยมันสั้นน้ำสมัยแต่ก่อนมันลงไปนี่ ปูนยังนิด ยังบอกมันพอขึ้นมา ถุงปุ๋ยมันใส่ทรายแต่ก่อนมัน ใส่ทรายสั้นน้ำนะ
แม่งเอาขี้มาใส่ปะ ปาดกู ไป
ตายปลากด
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ถึง ตอนเย็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ เบิ่งปลาที่ได้มาเมื่อคืน นี่ ได้หลายอยู่ครับได้มันโลกว่าอยู่
ตัวใหญ่
แล้วโลกว่าเพิ่นว่า มีตัวใหญ่ครับตัวงาม
ดูตัวนี้ดูตัวนี้
ตัวนี้ปลาน่าจะเป็นปลาซิ่ว ปลาน้อย ไปเดี๋ยวผมว่าผมจะเอาตัวใหญ่ ไปย่างนะครับผม ว่าจะเอาตัวน้อย ไปต้มนะครับผมไปพี่น้องถ้าเบิ่งตอนต้ม โอเคครับผมเดี๋ยวต้มให้กับเขาก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ ลืมถ่ายตอนเอาปลาลง ทางมันเป็นยังพี่น้อง ไป ปิดฝาไว้บัดนี้ สุดยอด นี่ตัวใหญ่ครับตัวนี้ตัวใหญ่เอาไว้ย่าง 3-4 ตัวเอาแบ่งไปต้มน้ำเนี่ยนะครับผม ไป นี่ทุกคนใส่ผักขะแยงครับบัดนี้ เอาปลาใส่แล้วเราก็ใส่ผัก นี่ใส่ลงไปผักขะแยง ให้มันหอมๆเอาอย่างอีกวะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง นี่ครับหอม กดจะเลย มา ชุบ บาย สมิละ หอมแล้วพี่น้องหอมผักขะแยงครับ แซ่บแล้ว เปรี้ยวแล้ว เปรี้ยวอู้สมผักติ๋วเปรี้ยวครับ แซ่บแล้วพี่น้อง ต้มปลากดครับ น้ำเข้มข้นรสจัดมาก ตัวนี้เอาไปย่าง ไป ลุย Let's go ตัวนี้ก็จะเป็น ย่างปลานะครับกำลังก่อไฟเรียบร้อย นี่ เรียบร้อยครับย่างปลาซี่ตัวเนี่ย ไป เดี๋ยวผมไปวางเบิ้งหมอกันเดี๋ยวหมอใหม่พี่น้อง
อะไรไม่
ปลากดย่างเกลือครับผมเบิ่ง มาพี่น้องกำลังย่างละ มันสิใหม่ก่อนบ่ฮึ ชุบ ต้องพลิกเรื่อยๆครับไฟแห้ง ย่างทีละหน่อยทีละหน่อยพลิกเอาพลิกเอาทีละหน่อยทีละหน่อย ทุกคน เอาละครับทุกคน เราก็ได้เวลาตักแกงแล้ว เบิ่งโตเบิ่งโต ปลากดครับผม ต้มปลากด เปื่อยๆเบิ่งเนื้อเปื่อยครับ เอาซ้ำนี้ก่อนให้มันเบิดก่อนค่อยมาตักใหม่ ไป เรียบร้อย มาครับทุกคนกินข้าวครับ ซดน้ำแกงกัน แซ่บเนาะหอม หอมผักไอ้ข้าวเหนียว อีสานตัวนี้แหละต้มอีสาน ไว้ใส่พริกกะย่านไอ้เมียกินบ่ได้ครับ นี่ เป็นโตจั่งซี้เลย สุดยอดพี่น้อง เบิ่งไข่เบิ่งไข่เบิ่งไข่ ไข่ปลากดครับ เอาตก ไข่มันมันเลยป่ะ แซ่บ ปลาย่างปลากดย่างพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้เอามาย่าง ย่างเกลือโอ้ไข่แตกว่ะ เอาไว้ก่อน เฮ็ดน้ำพริกกินก็ได้ครับกินจั่งซี้ก็ได้มันเนื้อมันหวานคือกัน กระดูก หวาน เนื้อหวานครับ อร่อยอร่อยมากทุกคน ต้มปลาแซ่บป่ะด้วย จริงๆอร่อยจริง
เนี่ยอร่อยทำหน้ายังไง
เพื่ออย่าง อร่อยอร่อย ผู้เฒ่าตะกี้เรากินทีละ แล้วก็ดูดเบิดเลย เบิดผู้เฒ่าเรากินตะกี้ แซ่บ เนื้อปลาจะบ่มีกลิ่นนะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดเหยื่อแห้งที่ว่ามันได้กลิ่นเหยื่อนะครับผม ผมเฮ็ดเหยื่อสูตรค่อยๆมันเฮ็ดเหยื่อสูตรแห้งปุ๊บมันปลามันกินเข้าไปปุ๊บมันมีกลิ่นในตัวปลานะครับ เบิ่ง เบิ่งดิล่ะ เป็นตอนเป็นตอนอยู่เนื้อมัน แซ่บ ไข่มันเห็นไหม โอ้โห โดนๆพี่น้องเอ้ยจะได้กินปลากด ปีหนึ่ง เพื่อที่น้ำสิท่วมเทื่อหนึ่งครับ ก็ต้องท่าเวลาแหน่นิดนึงนะครับผม ของแซ่บโดนๆหากินยากจั่งซี้ล่ะ คือกับไข่มดแดงคือกันพี่น้องไข่มดแดงกับปีหนึ่งท่าเทื่อหนึ่งครับ บ่แม่นสิไปแหย่แบบ ซุเดือนซุเดือนนี่บ่มีดอก ไข่มดแดงมันสิมีไข่ตอนหน้าฝนนะครับ พอได้ฝนลงเม็ดปึ๊บจั่งซี้มดแดงเริ่มไข่แล้ว นี่แหละครับ นี่ก็คือกันกับปลากด บ่
ขอกินหน่อย
เนี่ย บ่จั่งค่อย
ฮะ
เอา เอานี่แหม โอ้ เสียของเบิดอุตส่าห์ตักเนื้อปลาหลายๆป่ะ ไหนตักน้อยๆเว้ย แซ่บปะ ฮะ
อะไรเหรอ
แซ่บแล้วเอาเนื้อไปเบิดเนาะ
อ่ะดูดิเหลือแต่ตัวเล็กไว้ให้เหมือนกินอ่ะ
มากินข้าว มากินข้าว กินข้าวครับพี่น้อง มาทุกคนกินข้าวกันครับ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ปลากดย่าง
อร่อยมาก อร่อย ถ้าเกิดว่าย่างแบบว่า ให้มันแบบแห้งกว่านี้นิดนึงเนี่ยจะอร่อย
ไม่ได้กินยากก็แบบปลากด
เอามันอร่อยไหมอันนี้มันยังไม่ค่อยแห้งเนื้อมันก็เลยนิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าแบบย่างนานกว่านี้นิดนึงอ่ะจะอร่อย
อีกโดนก็นี่ก็ใหม่เบิดละ
ไม่ไหม้ ไม่ไหม้หรอก
ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่ไหม้ ไม่ไหม้คือไม่
สรุปแล้วจะเอาไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่ไหม้ ไม่ก็ไม่ไหม้
สรุปแล้วจะเอาสุกหรือจะเอาไหม้
เอาสุก ไม่เอาไหม้ เข้าใจไหม หืม เอากินนี้ดู
ปาดเบ็ดปะ
อ่าอร่อยค่ะ
บ่
อืม
เบิ่งเบ็ดบักลายหนึ่งข้างหลังมา เบ็ดเต็มอยู่พุ่นข้างหลังพุ่น
อืม ซื้อมาเขาเรียกว่า ไม่ควรมีอันเดียว
ปาดปืนปะ ปืนก็มีปะ
ไม่ควรมีเบ็ดอันเดียว ทำไมเธอไม่มีเบ็ดอันเดียวบ้างอะ
อืม
อันเดียวแบบตกเอาทุกอย่างตกปลาช่อนปลาโดปลากดอะไรเงี้ย
อืม
ทำไมอะ
บ่
มันจะได้ประหยัดไงแค่เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนสายเอา
อืมไป สุด น้ำมันร้อน
ซดเหมือนเซียนหรั่งดิ
สมัคร ของเขานะอย่าแย่งใคร อื้อหือ แซ่บพี่น้อง ไม่แบตเบิดว่ะเดี๋ยวแบตหมดทุกคน
อร่อย
ที่แซ่บผักเนาะ
ใช่ ดูดิ ตอนแรกเหลือตั้ง3ตัวมากินหมดเลย น้ำก็แทบจะไม่เหลือ ดูอันนี้เหลือไว้กินตอนกลางคืนค่ะเผื่อหิว หิวแล้วมันจะไม่มีอะไรกินแต่ว่า
อืม เออ
ข้าวหมดทุกเม็ด ดูเลย อร่อยบางทีก็คิดว่า เธอไปเปิดร้าน ขายกับข้าวไหม
เป็นหยังเฮ็ดแซ่บแฮง
ไม่มีมุกเลย <laughs> ไม่แบบว่าเราจะได้กินปลาทุกวันไง
อืม
ดูดิซดน้ำหมดแล้วที่เอาน้ำไม่กินหรอไปตักน้ำให้
อืม ไป โอเคครับพี่น้องตอนนี้เข้ากับอันนี้แล้ว ใช้เวลา แยกย้ายนะครับผมก็คือนี่ละย่างทางย่างที่เห็นครับย่างสองตัว ครับเมื่อถ้วย ไป แยกย้ายพี่น้อง คลิปนี้มันอาจจะมืดแน่นิดนึงนะครับเขาตกปลากดย่ำขึ้นนี่เขาบ่ค่อยอยากให้เปิดไฟกันนะครับผม ก็เลยแบบเห็นก็คือช่วงที่ว่าได้นั่นแหละ ก็ยืนทาเพื่อที่ได้ก็โดนเติบนะครับผม ไปผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดติดตามน้ำแน่นะครับผม ไว้พอกัน EP หน้านะครับผมจะไปหาลักไก่บ้าน <laughs> โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้พอกัน EP หน้าครับ